นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโอกาสต่อไปนี้จะได้นำธรรมะ อันเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบรรยายพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟังท่านทั้งหลายมีความสนใจในการฟังธรรมนอกจากจะสนใจในการฟังแล้วยังสนใจในการทำคือการปฏิบัติด,ด้วยเท่าที่สังเกตในสมัยปัจจุบันนี้ รู้สึกว่ามีผู้ฟังและมุยมีผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมเพิ่มมากขึ้นทุกทีทุกทีตามสถิติโดยเฉลีย่ยที่วัดป่าสารวันรก็มีผู้ไปศึกษาธรรมไม่น้อยกว่าวันละห้าสิบคนแต่ละท่านที่ไปศึกษา ก็ยังเป็นพวกประเภทที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวส่วนคนแก่แกก็มีบ้างปล,า,ปลายไม่ค่อยมากเหมือนหนุ่มหนุ่มสาวสาวและพวกหนุ่มสาวทั้งหลายที่สนใจในการศึกษาและปฏิบัติธรรมส่วนมากจะเป็นชนชั้นปัญญาชนและผ่านการศึกษาอย่างน้อยระดับอนุปริญญา ตั้งแต่อนุปริญญาจนถึงปริญญาเอกที่ในท่าพูดถึงตำแหน่งหน้าที่ของท่านเหล่านั้นก็ตั้งแต่ระดับเสมียนจนกระทั่งถึงอราการชั้นพิเศษเจ้ากรมถึงรัฐมนตรีนี่ก็สอสแสดงว่าธรรมะกำลังเฟื่องฟูหรือกำลังถูกเฟื่นอฟนฟูขึ้นมาทางนี้ก็เห็นจะเป็นเพราะว่า ประชาชนพุทธบริษัทมีความเข้าใจของคําว่าธรรมะมีความเข้าใจในคําว่าธรรมะใกล้ต่อชีวิตประจําวันมากเข้าทุกทีทุกทีจนรู้สึกว่าเราอาจจะได้คําตอบเมื่อมีผู้ถามว่าธรรมะคืออะไรธรรมะก็คือชีวิตประจําวันหรืออีกอย่างหนึ่งธรรมะก็คือการงาน การงานก็คือชีวิตประจำวันนั่นเองคนเราทุกคนนี่เป็นอยู่ด้วยการทำงานเราจะทำงานทั้งหลับทั้งเวลาหลับทั้งเวลาตื่นเวลาตื่นเราทำงานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจแต่เวลานอนหลับเราทำงานโดยอัตโนมัติจิตของเราก็ยังต้องคิดหัวใจก็ยังเต้น อดก็ยังสูดลมหายใจอันนี้คือการทำงานเพราะฉะนั้นชีวิตก็คือการทำงานงานก็คือชีวิตและสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องว่าสิ่งเหล่านั้นคือธรรมและมันเป็นธรรมได้อย่างไรในข้อที่ว่าธรรมะคือชีวิตชีวิตก็คือธรรมะอะไรในทํานองนี้ ที่เรียกว่าธรรม,มากก็เพราะเหตุว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเครื่องลูกของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติและเป็นพื้นฐานที่ให้ที่เป็นเหตุให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอยู่และมีความเปลี่ยนแปลงและแสดงความจริงให้ปรากฏตลอดเวลาแม้แต่ลมหายใจของเราเนี่มันก็แสดงความจริงให้ปรากฏอยู่ตลอดเวลา การสูดลมออกสูดลมเข้าตราบใดที่เรายังมีการสูดลมออกลมเข้าความจริงมันก็ปรากฏคือเราต้องมีชีวิตอยู่ถ้าเราหยุดหายใจเมื่อไหร่หยุดสูดลมออกลมเข้าเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็หมายถึงความสิ้นสูญแห่งชีวิตคือตายนั่นเองเพราะฉะนั้น ในคําตอบที่ปัญหาข้อที่ว่าธรรมะคืออะไรธรรมะคือชีวิตนี่ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ผิดแน่นอนอีกในหนึ่งการที่เรามาศึกษาธรรมะนี่ที่ว่าศึกษาให้รู้ความจริงของชีวิตเราควรจะไดดทราบคําว่าสภาวะธรรมสภาวะธรรมคือสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในจักรวาลน,นี่ตั้งแต่อนนปรมาณูหรือมวลสารที่เกาะคลุมกันเป็นก้อนใหญ่โตจนหาประมาณไม่ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นคือธรรมะด้านสภาวะธรรมธรรมะด้านสภาวะธรรมนี่เขาย่อมมีปรากฏการแสดงความจริงให้เรารู้อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเราจะสามารถกำหนดรู้ทันหรือเปล่า พราะทุกสิ่งทุกอย่างมีปรากฏการเกิดขึ้นทรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัวอันนี้คือกฎธรรมชาติที่เราจะต้องศึกษาให้รู้ทีนี้ภายในตัวของเราเนี่ยเราก็มีกายกับใจกายกับใจเนี่ยในเมื่อมีความสัมพันธ์กันอยู่ตราบใดเราก็ยังมีชีวิตเป็นอยู่ตราบนั้นเมื่อมีกายมี เราต้องมีส่วนประกอบคือตาหูจมูกเล่นกายไหลใจตาหูจมูกเล่นกายแหลใจบางครั้งพระพุทธเจ้าท่านก็ว่าอินทรีหกบางทีก็ว่าประตูซึ่งสุดแท้แต่บูหารของพระองค์ท่านจะรับสั่งมาเป็นประการใดทีนี้ทำม่งถึงความเป็นใหญ่ก็เรียกว่าอินทรีหก ตาหูจมูกเล่นกายในใจเขาต่างมีความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของเขาแต่และอย่างละอย่างจะก้าวกายกันไม่ได้ไม่เหมือนมนุษย์เราธรรมดาธรรมดาซึ่งบางทีอาจจะก้าวกายหน้าที่ของกันและกันได้เตนีนตาหูจมูกเล่นกายใจเขามีหน้าที่เฉพาะตัวถ้าไอ้เจ้าหูนี่จะอุตริไปดูแทนตาเชิญเลยไม่มีทาง ที่นิตาจะทําบุตรีมาฟังแทนหูก็ไม่มีทางที่จะทําได้เพราะอาศัยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงสมมติปัญญัติว่าอันนี้คืออินทรีย์คือความเป็นใหญ่เฉพาะตัวในบางครั้งท่านก็กล่าวว่ามันเป็นประตูประตูในเมื่อสิ่งนั้นเป็นประตูตาหูจมูกเลินกายใะใจที่เรียกว่าประตูเพราะมีสิ่งผ่านออกผ่านเข้า รูปผ่านเข้ามาทางตาเสียงผ่านเข้าทางหูกลี่ยนผ่านเข้าทางจมกูกรสผ่านเข้ามาทางลิ้นสัมผัสผ่านเข้ามาทางกายธรรมาลมผ่านเข้ามาทางจิตใจที่ในสิ่งทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาเนี่ยถ้าเรากำหนดดูให้มันดีๆแล้วที่เรารู้ว่ามันผ่านออกผ่านเข้าอยู่เนี่ยผูรู้ ก็จิตใจของเรานั่นเองแหละเป็นผู้รู้สิ่งที่รู้ทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นสภาวะธรรมกายใจเป็นสภาวะธรรมตาหูจมูกเล่นกายแหลใจก็เป็นสภาวะธรรมสิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกเล่นกายแหลใจก็เป็นสภาวธรรมโดยที่สุดแม้แม่ว่าใจผู้รู้ก็เป็นสภาวะธรรมอีก สิ่งที่เป็นสภาวะธรรมนั่นหมายถึงสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ดังที่ปรากฏให้เรารู้เห็นอยู่นี่เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นสภาวะธรรมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสตินักปฏิบททัติธรรมนักศึกษาธรรมเอาใจมาลู้กับสิ่งเหล่านี้ทำสติกับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา เราก็ได้เชื่อว่ามีการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลามาตอนนี้มาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมอยากจะขอตัดเรื่องราววิธีการปฏิบัติธรรมซึ่งเราเคยได้ยินได้ฟังกันมามากต่อมากแล้วเช่นบริกรรมภาวนาบ้าง หรือการพิจารณาอะไรซึ่งเกี่ยวกับร่างกายสังขารบ้างซึ่งเป็นส่วนภายในอย่ากแกตีความหมายแห่งสภา,า,าวะธรรมให้มันกว้างๆออกไปเพื่อเราจะได้มีทางปฏิบัติธรรมให้กว้างฝังออกไปยิ่งกว่าที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเข้าใจว่าสิ่งใดที่เราสามารถรู้ด้วยจิต หรือสิ่งใดที่เราสัมผัสด้วยตาหูเหินกายใจดั้งที่กล่าวมาแล้วนั้นเข้าใจว่าจะเป็นอารมณ์เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติได้ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ควรจะามาเป็นอารมณ์ปฏิบัติกรรมาฐานได้เอาถ้าอย่างสมมติว่าใครสักท่านหนึ่งอาจจะดอดถามขึ้นมาว่าถ้าพระเจ้าเรียนมาทางหมอมีความรู้ทางแพทย จะเอาวิชาทางแพทย์มาเป็นอารมณ์ภาวนากรรมาฐานเนี่ยไม่ต้องเอาพุทโธหรือยุบหนอพองหนอจะใช้ได้ไหมํำตอบก็คือว่าได้ทำไมจึงต้องได้เพราะวิชาหมอวิชาแพทย์ที่เราเรียนมานั่นมันผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ในเมื่อความรู้อันใดที่ผ่านเข้ามาทางตางหูจมูกเต้นกายได้ใจกายใจเป็นสภาวะธรรมสิ่งที่กายรู้ใจรู้หรือสัมผัสโู้มันก็เป็นสภาวะธรรมมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องวิตกเอามาเป็นอารมณ์ปฏิบัติกรรมฐา,านได้แม้ว่าใครจะเรียนมาในศาสตร์ไหนอย่างไรก็ตาม จะเป็นวิทยาศาสตร์แพทย์ศาสตร์นิติศาสตร์ืุศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เราตกเอาอาวเรานึกวิตกเอาหัวข้อวิชาการที่เราเรียนมานั้นแล้วเอามาเป็นเครื่องพิจารณาของจิตซึ่งมันเป็นวิชาที่เราเรียนมารู้มาก่อนแล้วมันคล่องตัวง่ายดีเช่นอย่างเราอาจจะนึกว่าวิชาแพทย์คืออะไรและมีความสัมพันธ์กับชีวิตของเราอย่างไร เวลาเราจะรักษาคนไข้จะรักษาอย่างไรวางแผนไปอย่างไรอะไรนันทอในทำนองนี้ซึ่งเรายกเป็นหัวกาตั้งเป็นปัญหาแล้วก็คิดคิดด้วยความมีสติสัมปชัญญะคิดจนกระทั่งเจตของเรามันสงบเพราะการคิดอันนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้เราบริกรรมภาวนาพุโทโธพุธโทโธพุธโทโพุโทโธก็ความคิดเหมือนกัน ยบหนอพองหนอก็ความคิดเหมือนกันสัมมาอารหังก็ความคิดเหมือนกันแต่ถ้าเราจะเอาเรื่องความคิดที่เราเรียนมาเนี่ยเอาวิชาที่เราเรียนมาทุกอย่างมาเป็นความคิดเนี่ยมันก็เป็นความคิดในเมื่อสิ่งนั้นเป็นความคิดสิ่งนั้นก็เป็นเครื่องลูกของจิตเครื่องรเลึกของสติทำไมเราจะเอามาเป็นอารมณ์กรรมาฐานไม่ได้ บางทีบางท่านอาจจะสงสัยว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ไม่ไม,ไม่ไม่มีคําว่าธรรมะเจือปนอยู่เลยแล้วเราจะเอามาเป็นอารมณ์กรรมาฐานได้อย่างไรในสมัยที่ธรรมะเป็นสามเณรน้อยเรียนเรียนธรรมบทแปลภาษาบาลีไปแปลพบเรื่องหนึ่งว่าช่างไม้นั่งถากไม้อยู่ เอาการถากไม้เป็นอารมณ์กรรมฐานลงปัญญาลงสู่พระไตรลักษ์พิจารณาอานิจจังทุกขังอนัตาตาได้สำเร็จพระอาหารหันต์เหมือนกันการถากไม้มีคำว่าธรรมะเจือปนอยู่ด้วยไหมมีอคนหนึ่งนั่งทอหูกอยู่ก็มาพิจารณาชีวิตของตัวเองเปรียบเทียบกับการทอหู การทอหูนี่มันหดสั้นเข้าไปเรื่อยชั้นใดชีวิตของเราก็สั้นเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วก็ได้ความสลดสังเวชได้สําเร็จพระอรหันต์การทอหูมีคําว่าธรรมะหรือเปล่ามีท่านผู้หนึ่งเดินทางไปเห็นพระยับแดดเตือนเมษามันร้อนมองเห็นพระพยับแดดมันเกิดความระยิบระยับขึ้นมาก็ไปปรองปัญญาว่าอ๋อพระยับแดดนี้มันก็เปลี่ยนแปลงอย่างนี้เนาะ จิตก็ได้ความสังเวชได้สำเร็จพระอาหารหันต์พระยับแดดนี่นะมีคำว่าธรรมะเจอปนอปนอยู่ด้วยหรือเปล่าที่นำเรื่องต่างๆที่มาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังเนี่ยอาตมาภาพอยากจะแก้ไขข้อข้องใจบรรดาสังคมนักศึกษาธรรมะทั้งหลายเช่นอย่างบางทีว่าสมถากับวิปัสสนามีมีในต่างกันอย่างไรเมื่อกี้นี่ก็ ได้ยินคำถามคำตอบในเทพคำว่าสมถาวิปัสนามีนะมีความต่างกันอย่างไรถ้าจะให้คำตอบตรงตามความหมายกันจริงๆสมถากวิปัสนาต่างกันแต่วิธีการแต่จุดมุ่งหมายก็คือความสงบ ท่านจะสังเกตดูความข้อแท้จริงเท่าที่ท่านปฏิบัติผ่านมาก็ได้ถ้าอยากจะรู้ข้อแท้จริงที่เราไม่ต้องสงสัยให้สลัดแบบทิ้งเอาไว้ก่อนการปฏิบัติสมถกรรมาฐานตามความเข้าใจโดยทั่วไปคือบริกรรมภาวนาและการเพ่งกสินหรือนึกอยู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเพียงเรื่องเป็นเป็นเป็น เพียงสิ่งเดียวหรือนึกถึงลมหายใจนึกถึงโครงกระดูกเป็นต้นแล้วเป็นการนึกอยู่เฉพาะจํากัดในวงจํากัดเฉพาะสิ่งสิ่งหนึ่งเช่นอย่างพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธก็นึกอยู่ที่พุโทโธพุธโทโธอันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติแบบสถมถะแต่ถ้าท่านผูดด้ใดมีความคิดมากสามารถที่จะคิดมากๆ วิตกถึงวิชาความรู้ที่เรียนมาอย่างที่เสนอแนะไปเมื่อสักครู่นี่เช่นอย่างเรียนวิชาอวิชาวิทยาศาสตร์มาก็นึกถึงหัวข้อวิทยาวิทยาศาสตร์แล้วก็ตั้งคําถามตัวเองตอบตัวเองไปเรื่อยว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรนเมื่อตอบไปได้แล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์อย่างไรตอบไปข้อไหนก็เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถามตัวเองตอบตัวเองเรื่อยไป หรือเราจะนึกน้อมเอาร่างกายของเรามาวิตกขึ้นมาว่าร่างกายของเรานี่มันประกอบด้วยขันห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็มาใช้ความคิดว่ารูปังลูปไม่เทียงอันนี้จังทุกครั้งหน้าตาเกี่ยวกับเรื่องลูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรื่อยไปการปฏิบัติแบบใช้ความคิดพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญา เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานหรือปฏิบัติแบบวิปัสสนากรรมฐานถ้าจะจำกัดความให้มันเข้าใจอย่างชัดเจนก็คือว่าบริกรรมภาวนาคือปฏิบัติแบบสมถะการปฏิบัติด้วยการใช้ปัญญาค้นคิดพิจารณาเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อเป็นอุบายให้จิตสงบเป็นการปฏิบัติแบบวิปัสนา ทั้งสองอย่างนี้แหละการนึกอยู่สิ่งสิ่งเดียวก็ดีหรือการพิจารณาเป็นเรื่องเป็นราวก็ดีมุ่งสู่จุดแห่งความสงบตั้งมั่นของจิตในแนวแห่งสมาธิเพราะทั้งนี้ถ้าปฏิบัติแล้วจะทำให้จิตสงบเหมือนกันไม่เชื่อทดลองดูก็ได้เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างกันเนี่ย แตกต่างกันเฉพาะวิธีการแต่ถ้าจะถามว่าการปฏิบัติด้วยบริกรรมภาวนาเนี่ยกับการใช้สติปัญญาพิจารณาเมื่อผลเกิดขึ้นแล้วจะมีในแตกต่างกันบ้างไหมอันนี้มีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างการบริกรรมภาวนาบางทีจิตสงบลงไปแล้วก็เป็นนิ่งติดแงกอยู่ที่สถมถะกรรมฐาน ที่ท่านว่าบริกรรมภาวนานี่ได้แค่สมถกรรมฐานถูกต้องตามที่ท่านว่าส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าผู้ที่ใช้สติปัญญาเริ่มต้นพิจารณาเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยไม่ต้องบริกรรมภาวนานเมื่อเจตสงบลงทำให้เกิดมีปีติมีความสุขแล้วก็มีสมาธิอย่างเดียวกันกับบริกรรมภาวนาน ผู้ที่ใช้ความคิดนั้นในเมื่อในเมื่อมีสมาธิเกิดขึ้นแล้วจิตจะเดินวิปัสสนาได้เร็วกว่าผู้ที่บริกรรมภาวนาเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้อย่าข้องใจใครจะบริกรรมภาวนาก็ได้จะใช้สติปัญญาพิจารณาก็ได้แต่ว่าขอเตือนไว้อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ ออกจะเป็นเรื่องนอกตำราไปสักหน่อยหนึ่งการทำสมาธิการปฏิบัติสมาธิต้องพยายามให้สัมพันธ์กับงานหรชีวิตประจำวันที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเช่นยังสมมติว่าท่านขับรถท่านภาวนาพุทโธ ในขณะที่ขับรถภาวนาพุโทโธถ้าต่างว่าเจสงบลงไปแล้วมันไปอยู่กับพุโทโธไม่สนใจกับการขับรถถ้าลองหลับตานึกดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างน้อยก็ต้องขับรถไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทางถ้าร้ายไปหน่อยถ้ารถสวนมากๆบางทีอาจชนเกิดอุบัติเหตุอันนี้ลองพิจรณาดู เป็นประสบะการณ์ที่ได้ยินได้ฟังและเคยได้พบเห็นมาแล้วด้วยตนเองเพราะฉะนั้นการทำสมาธินี่ถ้าพยายามทำสมาธิฝึกสมาธิให้มันมีความสัมพันธ์กับสถานการณ์หรสิ่งแวดล้อมอันเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันได้เนี่ยจะดีที่สุด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้กล่าวแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติการปฏิบัติกับสิ่งเหล่านี้เราทําสติรู้อย่างเดียวขอบอกว่าไม่มีพิธีรีตรองอะไรทำสติรู้อย่างเดียวเรื่องพิธีรีตรองนั่นตัดออกไว้ก่อน ถ้าเราจะทำให้เป็นพิธีนั่นเอาไว้ทําตอนเช้าตอนเย็นที่เรามีไหว้พระสวดมนต์ประจำวันแต่ถ้าเราจะทำในขณะนี้ขณะนี้ท่านฟังเทศท่านอาจจะทำสติกับการฟังเทศเอาเสียงเป็นเครื่องลูกของจิตเครื่องระลึกของสติถ้าท่านก็ต้องฟังอยู่แม้ว่าท่านจะจําคำพูดไม่ได้ทุกคำ ท่านอาจจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาว่าเสียงนี่มันก็มีสูงสูง,สงต่ำต่ำมีหนักมีเบาแล้วก็มีสั้นมียาวประเดี๋ยวท่านก็รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาด้วยการกำหนดรู้ปัจจุบันหรือแม้โดยที่สุดท่านอาจจะกำหนดรู้ความเป็นอยู่ในปัจจุบันของท่านท่านนั่งนานๆแล้วมันปวดหลังนั่งนานๆแล้วมันเมื่อยนั่งนานๆแล้วมันง่วง ในเมื่อรู้สึกตัวขึ้นมามีสติแล้วท่านอาจจะได้รู้ทำขึ้นมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนี้หลยย่อมมีการเปลี่ยนแปลงยกัยกย้ายอยู่ตลอดเวลาพอเข้ามาในห้องนี้ในตอนแรกก็เกิดอากาศเย็นเฉียบพอเลิดของแอร์ต่าๆเข้าความอบอ้าวมันเกิดขึ้นจากกลิ่นไอของกันและกันบางทีอาจจะเกิดความร้อน ทีนี่บางทีพระที่พูดที่เทศอยู่นี่บางทีตอนแรกๆกาจจะรู้สึกว่าเออน่าฟังฟังไปฟังมามันเหน็ดเหนื่อยแล้วอาจจะเกิดลำคาญขึ้นมาก็ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มันจะเกิดขึ้น่สอสแสดงให้เรารู้ธรรมะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เราจะ ทำสมาธิให้มันมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยให้มันใกล้ที่สุดอย่าให้มันห่างกันในมหาสติปัฏฐานท่านก็ให้กำหนดยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทําพูดคิดทําสติอย่างเดียวทีนี้ในสิ่งอื่นๆที่เราทำอยู่เวลาเราต้องการใช้ความคิดเกี่ยวกับงาน เราก็เอาเรื่องงานมาคิดทำสติคิดให้มันจดต้องลงให้มันชัดๆเวลาทำํำทำสติอยู่กับงานเวลาเขียนหนังสือก็ทําสติอยู่กับสิ่งนั้นทําอะไรก็ทาสติกับสิ่งนั้นทําสติลูกเดียวอันนี้คือการปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เกิดพลังจิตมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันในงานที่เราทำอยู่ โดยเอาเรื่องของชีวิตประจำวันเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติเพราะฉะนั้นจึงใคร่ที่จะขอประมวลหลักการที่จะพึงยึดเป็นแบบฉบับในการปฏิบัติไว้สามอย่าง 1. บริกรรมภาวนาอย่างที่เราปฏิบัติมาแล้วอะไรก็ได้ 2. การใช้สติปัญญาพิจารณา โดยวิตกเอาความรู้ที่เราเรียนมาหรือถ้าหากว่าใครรู้เรื่องกายเรื่องใจมากๆเรื่องอภิธรรมมากๆจะวิตกเอาเรื่องอภิธรรมมาเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องรลึกของสติก็ได้ถ้าท่านผู้ใดไม่คล่องต่อเรื่องของธรรมะ <c oughs> ก็เอาวิชาการที่เราเรียนมาที่เรารู้มาที่คล่องคล่องแล้วนั่นมาเป็นอารมณ์พิจารณาในเบื้องต้น มันจะช่วยให้การพิจารณาของเราคล่องตัวขึ้นอันนี้เป็นขั้นแห่งการพิจารณาจะเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ก็ได้ประกการที่สามการกำหนดรู้โดยที่เราตั้งใจกำหนดรู้ลงที่จิตทำจิตให้ว่างอยู่ชั่วขณะหนึ่งโดยธรรมดาของจิตเมื่อเราตั้งใจกำหนดลงความว่างในเมื่อเกิดความว่างขึ้นมาแล้ว เราก็กําหนดดูที่ความว่างในเมื่อจิตว่างอยู่สักพักหนึ่งความคิดย่อมเกิดขึ้นเมื่อความคิดเกิดขึ้นทำสติตามรู้ความคิดนั้นเพียงแต่สักว่ารู้อย่าไปช่วยมันคิดความคิดอะไรเกิดขึ้นกําหนดรู้ความคิดอะไรเกิดขึ้นกําหนดรู้ยกตัวอย่างเช่นคิดถึงสีแดงก็เพียงแต่ว่ารู้ว่าสีแดง ไม่ต้องไปคิดว่าสีแดงคืออะไรถ้าหากว่าจิตมันคิดไปโดยอัตโนมัติของมันเราทำสติตามรู้ทุกระยะอยา่าเผลอในทํานองนี้จะเป็นอบายทําให้จิตของเรารู้เท่าทันอารมณ์สติตัวนี้จะกลายเป็นมหาสติถ้าสติกลายเป็นมหาสติจะสามารถประคับประคองจิตให้ดำรงอยู่ในสภาพปกติไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ได้ง่าย เมื่อสติตัวนี้เป็นมหาสติแล้วเพิ่มพลังขึ้นด้วยการฝึกฝนอบรมกลายเป็นสตินสีเมื่อสติตัวนี้กลายเป็นสตินสีแล้วพอกระทบอะไรพักจิตจะค้นคว้าพิจารณาไปเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจทีนี้เมื่อสติตัวนี้กลายเป็นสตินสีเป็นใหญ่ในอารมณ์ทั้งปวงซึ่งมีลักษณะใกล้ๆกับว่า จิตของเราสามารถเหนี่ยวเอาอารมณ์มาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้หรือเอากิเลสมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้เพราะสติตัวนี้เป็นใหญ่ย่อมมีอำนาจเหนืออารมณ์และสามารถใช้อารมณ์ให้เกิดประโยชน์ได้เมื่อเป็นช่นนั้นสติตัวนี้จะกลายเป็นสตินสีจะกลายเป็นสติวินันโยในเมื่อสติตัวนี้กลายเป็นสติวินันโยสมาธิสติปัญญาของผู้ปฏิบัติ มีสมรรถภาพได้ยิ่งขึ้น